สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เออ ดีจ้าวันนี้ตื่น มาบ้านนี้มีแต่ของกินวะซาน เพื่อนเขามาไปดู เมื่อวาน Vivi ทำเค้กผลไม้เหลือแค่นี้ไหม เค้กผลไม้นี่ วันนี้เมนูพิเศษวิจิแกงเห็ดนี่ ผลไม้ยังเหลืออยู่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อร่อยดูถาดใหญ่ๆแกกินเข้าไปได้ยังไง คุณอ๋อเพราะว่าแกว่าไม่ต้องทำกับข้าวมันร้อน ดู เห็ดผู้ใดรู้จักเห็ดเห็ดอะไรเห็ดอะไร ไปเก็บเห็ดเก็บผักอีตูวิจะมาแกงใส่ดอกมะอึ แกงใส่ดอกฟักทองมีใส่ยอดบวบอะไรก็ได้นะคะ ลวกแล้วเห็ดเห็ดอันนี้เวลา เพื่อนเขามาให้วันเกิด เขาบอกว่าไปเก็บ Vivi ไม่เคยไปเก็บเห็ดมาอยู่เมืองนอกนั่นพวกนี้เขาไปเก็บเห็ด เห็ดตับเต่าบอกไม่ใช่ไม่ใช่เห็ด ผึ้ง เห็ดผึ้งแม่กุบกับกุบกับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิแกง ใส่ผักอีตูด้วยนะ ใส่ผักอีตูหอมกุบ นะ ปื้ยเป็นตาแซ่บแท้ Vivi ว่าสันมามาสิแกงจะแกงร้อนๆหม้อตั้งหม้อแล้วนะหม้อหม้อกำลังเดือด บ้านนี้ก็ยัง มึงดูมีหมกไข่ปลานำแม่ มึงดูพี่น้องมีแต่แนวกิน จักสิกินอีหยังไข่ปลา วันนั้นวีทอดปลาอะไรปลานิลใช่ไหม ไม่ใช่ปลานิล ปลาที่มีไข่เป็นแพ็คอะ แล้วแบบไข่มันเหลือก็เอามาหมกใส่ผักอีตู่นี่ <laughs> หอมหอม หอมมากเพื่อนมา วันนี้แม่จ๋าแม่มา อันนี้เป็นเมนูที่ยายโอ่งเพิ่นเพิ่นมักเด วีก็วีก็ชอบนั่นแหละ เลือดแม่เนาะมาอยู่เมืองนอกไม่กินไม่ชอบเค้กค่ะ ไม่ชอบช็อกโกแลตค่ะก็กินได้นิดหน่อย เล่าวคักเนาะว่าซั่นเด้น้ำปลาร้าพ่อใหญ่ใหม่พี่ลมแกงนัวนัวจวดจวด Vivi ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วเดี๋ยวจะเอาเห็ด แกงจวดจวดลงไปเลยไม่ต้องไปออกกำลัง กายเสร็จหิวแล้วก็กินกินแล้วก็ออกกำลังกายเพราะว่า รื้อบ้านหมดค่ะเนาะถ้วย ชาม เขาขนไปหมดก็เหลือไว้หม้อสองสามใบเอาไว้ ไม่เหลืออะไรอีกแล้วเหลือแต่ความว่างเปล่า บางทีก็เศร้าเป็นก็เศร้าก็เป็นตกใจก็เป็นดีใจบอกอาการ คนมาอยู่ยี่สิบเอ็ดปีเนาะ Vivi มาประมาณ สี่สิบ ตอนนี้อายุพรุ่งนี้หกสิบสองใช่ยี่สิบสองปีพี่น้อง หม้อกำลังเดือดค่ะหม้อเดือดเดี๋ยวดูก่อนเปิดลมก่อน หม้อเดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ตะไคร้ลงไปเดี๋ยววิจะโขลกพริกก่อน หม้อเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปแกงเห็ดกับ Vivi ก่อน Vivi โขลกพริกแป๊บหนึ่ง หาสากหาครกมาโขลกแป๊บนึง ฝรั่งผมก็ตกใจ ครกกับสากยังไม่มีใครเอาไปเอาไว้ทำกินก่อน ครกกับสาก มาเด้อมาเด้อมาแกงเห็ดเด้อ ครกกับสากยังไม่เอาไป ก็จะบอกไม่เกรงใจเลยพริกจะตัดเอาดอก ก็สิบ่ไล่หนี ยังไงก็สิได้หนีแล้วล่ะเนาะ คุณสามีอย่าตกใจเด้อ นี่ใส่ตำนัวจ้าใส่กระเทียมสักหน่อย ใส่หอมแดงด้วยใส่หอมแดงมันถึงอร่อย แกงนัวๆอ่อมๆใส่กระเทียมสดๆ เก็บไปค่ะวันนี้ก็จะเอาไปหกกล่องใหญ่ๆลงเรือหรือลงอะไรไป สามีเขาจะจัดการ คนทิ้งหมดแล้วมันเหลือเอาไว้ เหลือเอาไว้กิน เหลือเอาไว้ทำกับข้าว คนทิ้งหมดเสียดายเนาะ ไปหาซื้อใหม่บ้านเราเนาะ กับบ้านเรารักรออยู่ โบราณท่านว่าโขลกพริกต้อง มาเด้อมาแกงเห็ดกับ Vivi เห็ดสดๆนั่นนี่ เห็ดเพิงแกงเห็ดเพิงเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อนคนนี้เขาเก่งเก่งเขาไปเก็บ Vivi ไม่กล้าไปกลัวตัวไอ้นั่นตัวอะไร กระดึบกระดึบมาตัวอะไรในป่า มันเป็นพิษอยู่นะแซกขึ้นมาซัก แซกขึ้นมาตัว ที่มันเป็นพิษนะ ฝรั่งก็สิสั่งมีอยู่ดอก สร้างก็สร้างโลกได้เมียไทยมันก็ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกวันหยุดนี้เขา บางคนไม่ได้เนาะ บางคนวันหยุดนี้เขาจะไม่ให้เมีย ทำอะไรก็ต้องเกรงใจตำก็ไม่แหลกเท่าไหร่หรอก เอาพริก เอาตะไคร้ไป แกงเห็ดพอให้มีผักอีตู ไม่แหลกสำหรับค่ะพี่น้อง เรามีตัดเอาหรอก หรือว่าเป็นลูกโดด เดี๋ยวผักนี้ค่อยเอาใส่ทีหลัง Vivi ก็จะใส่เห็ดลงไปก่อนมีเห็ดเล็กๆด้วยนะ มีเห็ดเล็กๆด้วยปื้ยพี่น้องเอ้ย ปาดหมอเดียว ใส่พริกเดี๋ยวผัก ผักอีตูเวลาเราจะ เวลาแกงสุกแล้วเวลาเราจะปิดไฟเราค่อยใส่นะคะ ปาดผู้ใดบ่ ออกกำลังกายแล้วก็กิน Vivi พะนะโอ้ย มาเด้อมาเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ย อยู่บนสวรรค์ จะมา กินแกงเห็ดน้ำลูกเด้อจ้ะ เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไป เพราะว่าเพื่อนเอามา เอาไปล้างสักหน่อยก่อนนะคะ ล้างสักหน่อยก่อนใช่ไหม เอาหอมแดงใส่ นี่เป็นแต่เสียบพี่น้อง เดี๋ยวให้เห็ดสุกก่อน เห็ดสุกแล้วพี่ก็จะใส่ไอ้นั่นลงไป อุ้ยหมกไข่ปลาแซ่บแซ่บพี่น้องหมกไข่ปลาเนี่ย อันนี้พี่ต้องเอาไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อนเอาดอก ดอกฟักทองมัน ดอกฟักทองบ้านเรามันแข็งแรงดอกฟักทองเมืองนอกคือ ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม อันนี้ใส่ลงไปพร้อมกันกับผักอีตูเลยนะ ไปล้างผักนาง โอ้ย คือหอมเจ๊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 คือน้ำลายไหลเจ๊คือน้ำลายไหลเลย ฟาดบึมบึมลงไปโลดเป็นยัง ผักอีตู Vivi ก็อร่อยนะนี่ ผักอีตูไทยฝรั่งผสมกัน แกงอ่อม ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง ล้างก่อนค่ะต้องล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วก่อนเราจะลงก็ล้างก่อน พี่ไม่พี่ล่มพรมาเด้อเขย่า ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ชีวิต อีจะใส่ทัพพี ก็ใส่หลายเด็กคนมาปลาเนาะ ใส่หลายเถอะ Vivi ซาน ใส่น้ำปลานิดนึงนั่นแหละค่ะ ไม่อยากใส่ผงใส่น้ำปลากะเอานิดนึง ไม่ชอบเค็ม นะคะแล้วก็เราก็มาใส่ผัก ผักที่เก็บไว้ในนี้ มีอีกอุ้ยแกงเห็ดนี่เห็ดน้อยลงไปอีก อันเล็กๆก็มีอีก เป็นจังได้ นี่อีกถุงหนึ่งเห็ดเล็กๆที่ว่าจะเอาไว้หมก แกงแค่นั้นก่อนใช่ไหมแค่นี้ ใส่ปลาร้าอุ้ยนัวนัวเดือดแล้วค่ะเดือดแล้ว เดี๋ยวปิดฝาก่อน ค่อยเอาผักลงไปอุ้ยพี่น้องน้ำลาย น้ำลายไหลน้ำลายไหลปิดฝาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะใส่ฟักดอกฟักทอง กับผักอีตูแค่นี้ก็อร่อยค่ะง่าย อาหารอีสานนี่ง่ายมาก อาหารพวกแกงพวกอ่อมแกงไก่อ่อมไก่พวก คำว่าอ่อมนี้มันจะเป็นแกงอีสานนี่ก็ต้องต้องมีปลาร้านะคะ พี่กลับถึงบ้านยี่จะ ไปซื้อปลาร้ามาไว้ที่บ้านสวนเยอะๆบ้านทุ่งนา ที่ขอนแก่นก็กินเหมือนกัน ขอนแก่นบ้าน มีบ้านสองหลัง บ้านสวนเอาไว้ไปปิกนิก นะคะ ใครน้ำลายไหลย้อยใครน้ำลายไหล บอกมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ เสร็จแล้ว แล้วสุก นะคะ พอสุกเอาผักลงก่อน เอาผักเทลงบึ้มๆเลยอุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ป้า ป้าสีโทบักโม่บักแตงเอาผัก ผักอันนี้ไม่ต้องนานไปแกง ก็ได้หม้อใหญ่เท่บัด แกงเห็ดใส่ไอ้ ดอกฟักทองนี่แหละป้าคือ แกงเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดเมืองนอกเนาะกรุบกรับกรุบกรับป้า นะแค่นี้แล้วก็ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวผักจะ อันนี้ไม่รู้อะไรหม้ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผักจะสุกก่อน ปิดไฟก่อนค่ะ วิปิดไฟแล้วไปดูไปดูไปดู ป้าดคือจัง ป้าดมาเด้อแกงเห็ดเพิง ชีวิตในเมืองนอกนี่เขาก็ไม่อดตายนะ เห็ดเมืองนอกมีแต่เห็ดสวยๆ แล้วก็ราคาแพงเนาะ อันนี้เพื่อนเอาเห็ดมาให้วันเกิด วิเลยแกง พรุ่งนี้เกิด หกสิบสองขวบปาด มาเด้อ อุ้ยก็ เห็ดอันนี้มันจะกรุบกรับกรุบกรับเลยเอาเอาดอกฟักทองมาด้วยไปแล้วค่ะ ปิดฝาก่อนน้ำลาย ปิดไฟแล้วค่ะ มาเลยเพื่อนๆ